คดีความครับผู้ต้องหาที่ชื่อว่านางกิมเอ็งแซ่เตียวนะฮะตำรวจก็ขยายผลเพิ่มเติมนะฮะหลังจากเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จับกลุ่มข้าราชการประจำสำนักพระราชวังนะฮะซึ่งวันนี้ก็ ไปควบคุมตัวนายถาวร พวงประทุมนะครับไปฝากขังที่ศาลอาญาเป็นผลัดแรกนะครับโดยนำไปที่ศาลอาญารัชดาฝากขังเป็นเวลา สิบสอง วันนะครับก็เป็นผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัว โดยเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการของนางกมลทัศน์ธนทรโคสิตจิระหรือว่านางกิมเอ็งแซ่เตียวนะครับในข้อหาฉ้อโกงและร่วมกันปลอมหรือใช้เอกสารทางราชการปลอมรวมทั้งหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ก็นำตัวไปฝากขังนะครับหลังจากควบคุมตัวที่บ้านพักย่านห้วยขวางเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังได้ควบคุมตัวนายถาวรออกจากกองปราบปรามค่ะก็ดูจากสีหน้าของผู้ต้องหาและคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ ก้มหน้าแล้วก็สีหน้าเรียบเฉยนะคะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษค่อนข้างสูงแล้วก็ศาลพิจารณาคำร้องสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่ได้คัดค้านจึงอนุญาตให้ฝากขังค่ะส่วนผู้ต้องหาที่ออกหมายจับอีกรายหนึ่งนะคะเป็นอดีตข้าราชการสำนักพระราชวังเหมือนกันคือนายศักดิ์สิริยาคมถูกออกหมายจับในข้อหาเดียวกันคือหมิ่นเบื้องสูงตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีคาดว่ายังกบดานอยู่ในประเทศค่ะ